สวัสดีค่ะ พัชรินทร์วาวงมูล ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษา ส่งเสริมให้ประชากรวัยเรียนทุกคนทุกกลุ่ม ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง เท่าเทียม มีคุณภาพในเขตพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่ อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ ต่อไปขอเชิญทุกท่านเข้ารับชมผลการดำเนินงาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ที่ประสบความสำเร็จประกอบด้วย พาน้องกลับมาเรียน การจัดการศึกษาประถมวัย และ Learning Loss การพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียน จะเป็นอย่างไรเข้ารับชมกันเลยนะคะ
พาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้ร่วมกับผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา โดยการวิเคราะห์ข้อมูลสภาพการดำเนินงานด้านโอกาส และประสิทธิภาพของการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนในสังกัด พร้อมทั้งคิดค้น ปรับเปลี่ยน กำหนดแนวทางการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รับรู้นโยบาย รับฟังนโยบายและสร้างความเข้าใจในให้โรงเรียน ในสังกัดได้รับทราบและเข้าใจ สอง กระจายการปฏิบัติโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมกับเปิดระบบแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนใช้งานบนเว็บไซต์ รวมถึงแจ้งทุกโรงเรียนลงทะเบียนเข้าใช้งานบนเว็บไซต์ ให้รายงานผลตามระยะเวลาที่กำหนด สาม เร่งรัดติดตามประสานโดยการลงพื้นที่โดยคณะกรรมการติดตามระดับเขตพื้นที่และระดับโรงเรียน กำหนดติดตามทุกโรงเรียนให้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการติดตามเด็กเข้าเรียนอย่างเคร่งครัด กรณีพบเด็กมีแนวโน้มที่จะออกกลางคัน ให้รายงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมกับประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการช่วยเหลือส่งเสริมให้เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สี่ รายงานพัฒนาต่อเนื่อง โดยวิเคราะห์ข้อมูลจากโรงเรียนที่ดำเนินการติดตามช่วยเหลือส่งเสริม เพื่อนำมากลั่นกรองข้อมูล แล้วรายงานในระบบ รวมถึงนำเข้าข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับสนับสนุนให้สถานศึกษา เสริมสร้างระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง และส่งเสริมผู้เรียนได้เรียนรู้ในระบบการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ การจัดการศึกษาประถมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดได้นำไปใช้ โดยจากการที่โรงเรียนนำไปใช้พบว่า ครูผู้สอนได้จัดประสบการณ์ให้นักเรียนระดับประถมวัยทุกคน ได้รับการจัดประสบการณ์ที่เป็นไปตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในส่วนของการจัดประสบการณ์ วิทยาการคำนวณอนุบาล ส่งเสริมพัฒนาเด็กสำหรับพ่อแม่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ได้จัดตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย โดยการกำหนดรูปแบบ และให้โรงเรียนเขียนแผนเป็นหน่วย เพื่อให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อยู่ในวิถีชีวิตของเด็ก สอดคล้องกับบริบท สังคม วัฒนธรรมที่แวดล้อมเด็ก ส่งเสริมให้ความรู้พ่อแม่ ผู้ปกครอง ผ่านการประชุมผู้ปกครอง โดยให้ความรู้เรื่องแนวทางการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย การดูแล สุขภาพร่างกาย จิตใจ รวมถึงการเฝ้าติดตามผ่านวิธีการเล่น บทบาทสมมุติ พูดคุย ให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ ปลูกฝังพื้นฐานที่ดี ส่งเสริมพัฒนาการครบทุกด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ผลประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัย ทุกมาตรฐาน อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดทำวิจัยและนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัย นวัตกรรมการจัดการศึกษาปฐมวัย และพัฒนาการศึกษาระดับปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้จากผลงานและรางวัลที่ได้รับในระดับต่างๆ เห็นได้จากรางวัลโอเบกอวอร์ด ผลการคัดเลือกนวัตกรรมสู่การพัฒนาและต่อยอดความคิดการพัฒนาการศึกษาระดับปฐมวัย ด้วยการประกวดผลงานวิจัยนวัตกรรม รูปแบบและแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามแนวทางการพัฒนาเด็กปฐมวัย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ Learning Loss การพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม กำหนดจุดเน้นเพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในการอ่านออก เขียนได้ รักการอ่าน ลายมือสวย บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การปฏิบัติตามนโยบาย มาตรการและแนวทาง การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคนดังนี้ หนึ่ง ประกาศนโยบายและมาตรการการขับเคลื่อนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง คัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก สาม ส่งเสริมการจัดทำสื่อนวัตกรรมพัฒนาความสามารถในการอ่าน สี่ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านภาษาไทย รักภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิเทศกำกับติดตามและสนับสนุนการพัฒนาการอ่านการเขียน ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss ผ่านสื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ หนึ่ง วางแผนการดำเนินงาน รับชมการถ่ายทอดสด สื่อสารความเข้าใจในการนำหนังสือไปใช้ในการจัดกิจกรรม สอง การจัดทำเอกสารรูปเล่มแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มอบให้โรงเรียนในสังกัดได้นำไปใช้ สาม การส่งสื่อให้กับโรงเรียน สี่ จัดแข่งขันการอ่านและการเขียนตามคำบอกภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การขับเคลื่อนพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากผลประเมินความสามารถทางด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าระดับประเทศ รางวัลโอเบกอวอร์ด ผลการแข่งขันทักษะภาษาไทยโครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่คือผลงานที่ประสบความสำเร็จและท้าทายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ